สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับเช้านี้มาพบกับพระปิดตาพังพการนะครับเป็นปิดตาหล่อโลหะนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นในกองบุญกฐินในปี67นะครับนะแต่รุ่นนะสร้างไม่เยอะมากนะพี่นะครับวันนี้มีพระปิดตาเป็นงานเหรียญหล่อพุทธศิลป์ครับนะเป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์เดี๋ยวเรามาชมกันพี่หากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับน้องขออนุญาตมาแกะกันเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตแกะเลย นะครับ มาแล้วฮะ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรับชมพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ มาฮะ เดี๋ยวปาบเลยครับ อันนี้เป็นสัมมนาคุณยกลัง นี่สัมมนาคุณยกลัง นะฮะ จะมีหนึ่งลังจะมีสัมมนาคุณยกลัง3องค์ นะฮะคาดว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินยวงนะครับนะ3องค์ นะครับเดี๋ยวแบ่งพี่ๆเท่าไหร่ดีนะครับแบ่งพี่ๆเท่าไหร่ดีนะรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับ มีหนึ่งชุดนะฮะจะมี3องค์ หนึ่งชุดจะมี3องค์นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่ เดี๋ยวผมดูนะฮะเดี๋ยวผมดู ต้นทุนแป๊บนะพี่นะแป๊บนึงนะพี่นะ นะครับผมขอแค่ 1,200 บาทนะครับน้องขอแค่ 1,200 บาทนะครับได้รับพระ3องค์เลยนะครับเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับมาฮะ เรามาแกะกันวันนี้นะฮะน้องขอเปิดประมาณสัก25 องค์แล้วกันนะครับเราจะเปิดกันสัก 3-4 EP นะครับแต่ขออนุญาตพี่ๆนะฮะหากสนใจลุ้นนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เลย นะครับลุ้นเพียงแค่300พอนะลุ้นเพียงแค่300 บาทพอนะครับแบ่งปันพิเศษให้พี่ๆนะครับได้เอาไปบูชากันนะครับผมขอแค่300 บาทพอนะครับ วันนี้จะมาเปิดให้น้อง25องค์นะครับ นี่ผมเปิดให้นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนก็นะพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับน้องมาแบ่งปัน นะครับเปิดสัก20 องค์พอนะครับวันนี้25 องค์เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนับแป๊บ5 6 7 8 9 10 นะครับ รอแป๊บนะรอแป๊บนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงก่อนนะฮะ โอ้พอดีเลยแถวละ5แถวละ5ได้6แถวพอดีเลยครับสำหรับกล่องรุ่นนี้ โอเค นี่นะครับ โอเคนะพี่นะโอเคนะที่เหลือเก็บใส่กล่องเหมือนเดิม นะครับลุ้นละ300 บาทครับทักมาได้เลยครับพี่ๆนะครับทักมาได้เลย นะครับโอเคนะครับนะ นี่นะพี่นะอยู่ประมาณนี้นะครับนะแถวละ5ทั้งหมดนะครับจะเปิดได้ประมาณ 3-4 ตอนนะครับนะเดี๋ยววันนี้มาเปิด25นะครับแต่ถ้าใครเช่าลุ้นก็จะเหลือประมาณ3ตอนนะผมว่า2-3 ตอน มาลุยกันพี่นะครับผมขออนุญาตขยับไปนะครับเพื่อฝั่งนี้จะได้รับชม แบบมีพื้นหลังสวยๆกันเลยนะครับนะ สำหรับชุดนี้นะพี่นะ 1,200 บาทนะครับรวมจะส่งให้นะครับขอแค่ 1,200 บาทพอนะครับมีชุดนี้มี3องค์นะฮะเนื้อเงินยวงครับ มาฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับพี่ๆนะฮะ มาเตรียมไกลแป๊บนะครับเตรียมไกลแป๊บ มาครับ รายการที่1ขออนุญาตเปิดครับ นิ้ว เปิดไหนโอเคนะฮะ เอาละรายการที่1ครับ เรามาลุ้นกันพร้อมกันพี่นะครับ ลุ้นละ300 บาทเท่านั้นนะฮะเหรียญหล่อพระปิดตาพุทธศิลป์เป็นเหรียญหล่อโลหะด้วยนะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องเช่นเดิมครับ300 บาทเท่านั้นนะฮะ เปิดมาครับ โอ้ย สวยเลยพี่โอ้โหนะพุทธศิลป์ นะครับปิดตาพุทธศิลป์นะครับรายการที่1เนี่ย ลงยาส้มนะครับ หน้ากากชุบทองครับไอ้องค์ชุบทองครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์พี่309นี่ฮะ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้นะ นี่ฮะ โอ้โห สวยๆรายการนี้นะขออนุญาตเปิดให้ดูนะฮะรายการนี้ เป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะฮะ โอ้โห ลงยาเดี๋ยวผมลองดูลงยานะ ลงยาแป๊บนะพี่นะ ลงยาจะออกเหลืองนะครับ นี่ฮะองค์ชุบทองครับชุบนิกเกิลนะพี่รายการนี้ เลขโค้ดเบอร์พี่309นี่ฮะรายการบนๆเลยพี่องค์นี้นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับนะน้ำหนักดีมากพี่นะเหรียญหล่อพุทธศิลป์นะครับ ต่อมารายการที่2นะครับ รายการที่สองพี่เปิดมาฮะ โอ้โห รายการที่สองครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะฮะ นี่ฮะ องค์ชุบทองพี่นะ เลข code number พี่109นะครับ นี่ฮะ สวยๆนะพี่นะ เดี๋ยวผมแกะให้นะครับ โอ้โห สวยๆเลยพี่เป็นงานพุทธศิลป์ นี่ฮะ เลข code number พี่นะฮะ109นะครับรายการนี้ นะฮะ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่นะ300 บาท ถ้าคู่เอางี้นะพี่ถ้าคู่อ่ะผมขอ500ดีไหม นะฮะ ถ้าองค์เดียว300ถ้าคู่ผมขอ500เอางี้กว่าจัดโปรให้ นะฮะจัดโปรให้พี่นะฮะคู่300 บาท500 บาทนะครับ แต่ถ้าลุ้นนะฮะน้องต้องขอที่ ราคาเดิมนะครับลุ้นต้องขอที่300 บาทนะครับพี่ อันนี้จัดโปรให้นะ เฉพาะองค์ที่300นะพี่นะเขาโปร300นะครับ รายการนี้เลขคนเบอร์263ครับนี่263ลงยาน้ำเงิน รายการนี้เป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะฮะ นี่ฮะ300 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่4รายการที่4นะครับ โอ้โห รายการนี้ เป็นชุบทองครับ เป็นชุบทองลงยาเสือ หน้ากากเงินนะหน้ากากชุบเงินพี่โอ้โห เลขค้นเบอร์พี่380ครับโอ้โห นี่ฮะ เลขค้นเบอร์380ครับ ลายเสือพี่300 บาทนะครับ300 บาทนะฮะ โหนะลองเลือกดูนะพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะเฉพาะองค์300 บาทจับคู่เหลือเพียงแค่500นะฮะจับคู่เหลือเพียงแค่500นะครับ ส่วนลุ้นนะครับได้ราคาเดิมนะพี่นะส่วนลุ้นได้ราคาเดิมนะครับ มาแกะกันต่อนะครับ โอ้โห รายการนี้ เนื้อชุบทองครับลงยาเขียวเหนียวซับหน้ากากชุบเงินครับโอ้ไม่ใช่หน้ากากพี่เป็นองค์พระนะครับเป็นงานประกบ2ชิ้นนะครับ เป็นงานใส่2ชิ้นนะครับนี่ สีเขียวหน้ากากชุบเงินนะโอ้โหเลข code number หมายเลข8ตัวเดียวฮะ เลข code number หมายเลข8เดียวครับหมายเลขรวยพี่ นะฮะนี่ฮะ โอ้โห เลข8ตัวเดียวพี่รายการนี้ขอ450บาทนะครับ เลข8ตัวเดียวขอที่450บาทครับ นะฮะต่อมาพี่รายการที่6ครับ รายการที่6เปิดมาเป็นเนื้อชุบทองครับ หน้าไอองค์พระชุบเงินลงยาม่วงเลขโค้ดเบอร์พี่325นี่ฮะ300บาทนะครับ300บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่6ครับ ไอ้ที่7นี่ โอ้โห รายการนี้ยังสวยพี่ รายการนี้เลข code number หมายเลข3ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลข3ครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คหรือเปล่าพี่ นี่ฮะเนื้อชุบแบ็คนะฮะ องค์ทององค์ชุบทองนะครับเลข code number หมายเลข3ตัวเดียวครับนะผมขอที่450นะครับเหรียญหล่อนะพี่น้ำหนักค่อนข้างที่ดีเลยฮะขอ450บาทพี่เลขเดียวนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่8เนี่ย โอ้โห มาต่อเนื่องพี่ รายการที่8มาต่อเนื่องฮะ รายการนี้โอ้โหหมายเลข8ครับพี่ รายการนี้หมายเลข8ครับพี่เอาไป450บาทครับ รายการที่8เอาไป450บาทพี่ โอ้โหรายการที่8เปิดได้องค์ที่8โอ้โหสุดจัดเนี่ย ผมมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่ไปหูลังนี่ลังเทพนะมั้งพี่ มาฮะลุยต่อพี่องค์ลังที่9รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองลงยาแดงหน้ากากชุบเงิน นะองค์พระชุบเงินเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ครับ โอ้โหท่วมไปอีก นะครับท่วมไปอีกครับพี่นี่รายการนี้เลขหมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวครับเอาไปที่400บาทนะเอาไปที่400บาทนะครับนะเลข3เมื่อกี้ด้วยขอ400บาทแล้วกันนะครับส่วนเลข8ขอ450นะครับ ลังเทพหรือเปล่าพี่นะฮะลังเทพหรือเปล่าพี่รายการที่เปิดมาเป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะองค์พระชุบทองเลขค้นเบอร์หมายเลข16ครับโอ้โหเกือบสวยรายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับโอ้โห ลังนี้เด็ดๆเลยฮะเลขเด็ดๆมากันเยอะเลยฮะ นะโอ้โห เปิดกันต่อลุยกันต่อครับพี่ชายฮะรายการต่อไปที่รายการที่11นะฮะ รายการที่11เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินนิกเกิล นะครับหน้าองค์พระชุบทองเลขคนเบอร์259ครับโอ้โห นะครับรายการนี้300 บาทนะครับ300 บาท นะฮะยกคู่ที่แกะแล้วเหลือ500นะครับสองคู่ยกคู่500 บาท นะครับราคาแบบนี้หวานเจี๊ยบครับพี่นะครับต่อมาพี่ชายรายการที่12ครับเปิดออกมาครับพี่ โอ้โหรายการที่12เปิดออกมาครับเดือดเลยฮะเลขคนเบอร์216ครับนี่ฮะ300 บาทครับพี่รายการที่17ฮะ ต่อมาครับรายการที่18ครับ ไม่ใช่18โทษทีพี่12เมื่อกี้นี่13ครับ13ลงยาเขียวเหนียวซับเลขคนเบอร์242ครับลงยาเขียวเหนียวซับหน้ากากชุบเงินครับองค์พระชุบเงินพี่หูหน้ากากเลย นี่ครับ300 บาทนะครับไม่ใช่หน้ากากครับพี่เป็นองค์พระครับนะเป็นงาน2ชิ้นนะผมพูดผิดเรื่อยเลยนะครับโทษทีพี่นะครับต่อมาครับรายการที่14เรามาเปิดกันต่อฮะ รายการที่14เปิดมาครับโอ้โหเลขคนเบอร์181ครับ เลขคนเบอร์181เปิดเป็นเนื้อเงินไหมโอ้โหนะไม่ใช่เงินยวงไม่มีนะฮะยังไม่ได้นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะฮะ สวยนะงานหล่อส่วนมากจะเป็น เนื้อแบบนั่นกำลังดีพี่เนี่ยชุบนิกเกิลชุบทอง นะแบ็คก็น่าสวยนะ นี่ฮะ300 บาทนะรายการที่14นี่ฮะต่อมาฮะรายการที่15เนื้อเงินยวงเป็นสัมมนาคุณยกลังนะฮะ ใครได้ไปนะพี่นั้น 1,200 บาทนะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะครับต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองลงยาเสือโอ้โห เลขคนเบอร์106นะครับ300 บาทนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่16ครับ รายการที่16เปิดมาครับ เลขโค้ดเบอร์36ครับ โอ้โหลงยาแดงหน้ากากชุบทองเนี่ยนิกเกิลเนี่ย เลขโค้ดเบอร์36รวมเป็นเลข9พี่รายการนี้เอาไป300 บาทนะครับรายการที่16ต่อมาฮะรายการที่17ครับ โอ้โห17ลงยาเขียวเหนียวซับนะ17ลงยาเขียวเหนียวซับพี่เลขโค้ดเบอร์368เนี่ย300นะนี่ ต่อมาครับรายการที่18ครับ โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชุบนิกเกิลหน้ากากชุบทองนะ เลขโค้ดเบอร์พี่470เนี่ย เลขโค้ดเบอร์470เนี่ยนี่ฮะ รายการนี้นะพี่รายการที่18ครับนะฮะ ต่อมาฮะรายการที่19ครับ โอ้โห19เป็นแบ็คหน้ากากชุบทองนะ รายการนี้ชุบแบ็คหน้ากากชุบทองพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข10ด้วยโอ้โห สวยๆเลยครับเนี่ยกฐิน67นะครับ นี่ฮะ300 บาทพอพี่นะครับต่อมาพี่ชัยฮะรายการที่20ครับ รายการ20เปิดมาเป็นชุบหน้า อุ้ยชุบหน้าสวย ชุบทองแดงชุบนาคพี่นี่ เลข code number พี่ หุย ชุบทองแดงนะพี่111ครับโอ้โห รายการนี้ขอ450 บาทนะครับนะเพื่อไม่แย่งกันพี่นะครับต่อมาครับรายการ21นะครับโอ้โหที่เด็ดเลยฮะ รายการ21เลยฮะ รายการ21เปิดมาเลขโค้ดเบอร์388นี่ฮะเอาไป300พี่นะแบ็คชุบองค์ทองนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่22โอ้โห องค์ที่2นี่ฮะลงยาส้มหน้ากากชุบทองครับเอ้ยองค์พระชุบทองพี่เลข code number พี่371ครับโอ้โห นี่ฮะรายการที่22นี่ครับ มาลุ้นกันต่อพี่รายการที่23นี่ครับ รายการที่3เป็นชุบทองพี่โคตรสวยเลย เลข1 435โอ้โห นะลงยาเหลืองหน้ากากชุบองค์พระชุบเงินนะโหหน้ากากได้เลย300 บาทนะครับ ต่อมาฮะพี่ชายรายการถัดไปครับ จับคู่400บาทนะครับองค์300จับคู่เหลือ500บาทนะครับ2องค์เหลือ500บาทถ้าใครลุ้น300บาทเหมือนเดิมนี่ฮะ เปิดขึ้นมาครับรายการนี้รายการที่24ฮะต่อไปองค์ท้ายแล้วพี่นะ นี่ฮะชุบทองลงยาเหลืองนะองค์พระชุบเงินเลขคนเบอร์พี่447นะครับต่อมาครับเป็นองค์สุดท้ายครับองค์ที่25ครับนะเราจะเปิดกัน4ตอน 3-4 ตอนนะครับแล้วเรามาเปิดกันต่อพี่รายการ25รายการ25เปิดออกมาครับเป็นเลข code number 19ภาพโอ้โหนะชุบนิกเกิล ชุบเงินนิกเกิลนะฮะองค์พระชุบทองครับ เลข code number พี่19โอ้โห รายการนี้รับไปครับพี่ชาย300บาทนะครับ วันนี้ก็มีแบ่งพี่น้องทั้งหมด25รายการหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับอย่างไรวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนี่ยที่เข้าอุดหนุนน้องด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดียามเช้าร่ำรวยกันทุกคนเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับ